สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chance for Future โอกาสแห่งอนาคต by อว ค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชุมชนเลิศสุขสมค่ะ คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้พราวมาทำอะไรที่ชุมชนแห่งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าที่นี่ค่ะเขามีโครงการดีๆจากมหาวิทยาลัยสยามนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองนะคะ ได้เข้ามาช่วยชุมชนให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเบ็ดเสร็จที่เดียวที่นี่เลยค่ะ คราวนี้เนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับกิจกรรมพัฒนาชุมชนนะคะ ทางมหาวิทยาลัยสยามพยายามอย่างเต็มที่เสมอมาค่ะ ที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อการพัฒนาความยั่งยืนทำงานด้วยปัญญาและความเข้าใจในพื้นที่ เพื่อก่อประโยชน์ต่อชุมชนและโลกค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับศาสตราจารย์กิตติคุณดรชนิตารักพลเมืองค่ะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามท่านรองค่ะถึงนโยบายของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เข้ามาในการพัฒนาชุมชนและก็สังคมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ มหาลัยสยามเรามีนโยบายชัดเจนเลยนะคะว่า Sustainable University Sustainable District
ค่ะ
นะคะ มหาลัยยั่งยืน ชุมชนยั่งยืนนะคะเพราะเรามีความเชื่อเลยว่า มหาลัยเรากับชุมชนต้องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ เราต้องทำความยั่งยืนให้ทั้งมหาลัยและในชุมชนนะคะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรา เราก็เลยมีนโยบายที่จะบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัย แล้วก็เรื่องของการพัฒนาชุมชน ให้กับชุมชนรอบๆมหาวิทยาลัยค่ะ
และสำหรับชุมชนเลิศสุขสมค่ะ ได้มีโครงการอะไรที่เข้ามาพัฒนาที่นี่บ้างคะ
เราอยากให้การเรียนการสอน แล้วก็กิจกรรมพวก engagement
ค่ะ
activity ของมหาลัยเนี่ยเชื่อมโยงระหว่าง expertise หรือความที่มีความเชี่ยวชาญของมหาลัย ให้เอาไปช่วยชุมชน
ค่ะ
นะคะ เราก็เลยเริ่มโครงการมาตั้งแต่ 2556
โอ
นานแล้วค่ะ
้
เราเริ่มด้วยโครงการเรียกว่าโครงการพื้นที่สุขภาวะ
ค่ะ
นะคะ อย่างชุมชนและสุขสมเนี่ยถ้าเมื่อกี้ที่ไปดูตรงสะพานนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยข้างล่างจะเป็นแบบพื้นที่แบบไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ โครงการนี้ก็มีศูนย์วิจัยชุมชนนะคะ
ค่ะ
มาช่วยเพื่อจะปรับปรุงพื้นที่นะคะแล้วหลังจากนั้นืเนี่ยโครงการนี้ได้รับรางวัล
อ ม ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็เลยต่อเนื่องมาที่การเรียนการสอน ค่ะ
อ๋อ
อย่างที่เรามาที่ชุมชนบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็มีการเรียนการสอนทั้งในวิชาการศึกษาทั่วไป แล้วก็วิชาของคณะต่างๆ
เรียกว่าก็พัฒนาทั้งพื้นที่เลย รวมไปถึงนำเอาองค์ความรู้การเรียนการสอนต่างๆ เข้ามาพัฒนาชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงโครงการเด่นๆเลยของชุมชนเลิศสุขสมเองมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็มีโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จานจากเตยหอม เพราะถ้าที่เข้ามาจะเห็นไหมคะว่าเขาบอกว่าคิดถึงเตยหอมต้องคิดถึงชุมชนเลิศสุขสม ใช่ไหมฮะแล้วก็จากที่เข้ามาเนี่ยเราไม่นึกว่าจะมีชุมชนแบบนี้อยู่ในใจกลางกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเราก็เลยมีโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
โอ้โหฟังแบบนี้นะคะอยากจะไปเห็นภาพแล้วล่ะค่ะว่าการท่องเที่ยวของชุมชนนี้รวมไปถึงแปลงที่ปลูกเตยเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวยังไงต้องขอไปชมหน่อยนะคะต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณด้วยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ประพันธ์จันเสมาค่ะอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสยามและยังเป็นอาจารย์ผู้ที่รับผิดชอบโครงการการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ชุมชนเลิศสุขสมด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นค่ะขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนถึงที่มาในการที่เราเข้ามาพัฒนาชุมชนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แบบนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ก็ต้องอาจจะเท้าความสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือจริงๆมหาวิทยาลัยเรา
ค่ะ
มีนโยบายอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนตั้งแต่ปี 2556 นะครับ
อืมค่ะ
คือเราเริ่มจากพัฒนาพื้นที่สุขภาวะใต้สะพาน คราวนี้ก็มีโอกาสในการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เราก็เลยเห็นสภาพวิถีชีวิตของคนในชุมชน จนมาถึงนะช่วงปีตั้งแต่ปี 62 63 เนี่ย
ค่ะ
เราก็มาคุยกับชุมชนจุดหนึ่งที่อยากจะต่อยอดพัฒนาและศูนย์เรียนรู้การแปรรูปเตยเนี่ย
อื
ในลักษณะของการท่องเที่ยวเราก็มาพูดคุยเก็บข้อมูลกันว่าเขาต้องการแบบไหนบ้าง
ม ค่ะ
แล้วเราก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยให้มันตรงกับความต้องการของชุมชน
ค่ะ
โดยที่เราก็เสนอเรื่องของการความยั่งยืน แล้วก็มองเรื่องวิถีพอเพียงด้วย
ค่ะ
ก็คือว่าลองมาดูว่าเอ๊ะในชุมชนเนี่ยเขามีดีอะไรบ้าง
อืม อือฮึ
เราเริ่มพัฒนาจากจุดต่างๆที่เขามี
สิ่งที่เขามี ค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะยั่งยืนกว่า
พอเข้ามาในชุมชนนี้ก็จะเห็นว่าคนในชุมชนก็เน้นเรื่องของการปลูกเตยเป็นหลักใช่ไหมคะคราวนี้พอเราเห็นแบบนี้เราเข้ามาพัฒนาในด้านไหนต่อคะ
สิ่งแรกที่ทำเนี่ยก็คือว่าเราเริ่มพัฒนาพื้นที่ก่อนโดยที่คุยเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเริ่มจากดูที่ว่าชุมชนมีอะไร
ค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยจริงๆโครงการนี้พอดีเราติดโควิด
อา
มันก็เลยคาบเกี่ยวมา2ปีตั้งแต่ปี 63 มาถึง 64 นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้มีโอกาสในการเรียนรู้ชุมชนเพิ่มมากขึ้น
อืม
คือจริงๆเราก็เห็นมาระดับหนึ่ง แต่เราจะเห็นว่ามีเตย มีแปรรูปเตย แล้วก็สินค้าต่างๆ
ค่ะ
ที่ยืนอยู่นี้ก็คืออีกจุดหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาบ้านลุงหนูที่เนี้ยบรรยากาศดีร่มรื่น
อา ใช่ค่ะ
แต่พอเราคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยเราก็จะเห็นว่าป้านอมก็ทำขนมขาย
อา
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามากระตุ้นส่งเสริมให้ชุมชนแบบเสนอไอเดียว่าเอ๊ะป้ามีภูมิปัญญาเนี่ยสอนทำขนมเด็กๆนะ มีเด็กมาคุยด้วยมีสนุกเด็กเขามาเล่นกัน แล้วก็ทำขนมกินกันแล้วทานตัวเองมันก็เกิดความภาคภูมิใจ ก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรมจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของบ้านป้านอมขนมไทยครับผม
อา ค่ะ เรียกว่าเราก็เข้ามาเรียนรู้บริบทของชุมชนแล้วก็เข้ามาพัฒนาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วแบบนี้อาจารย์มองว่านักศึกษาแล้วก็คนในชุมชนจะได้อะไรจากสิ่งนี้คะ
ตัวสาขาเราเองก็เน้นการเป็นผู้ประกอบการ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือตรงกับรายวิชาพอดีเรื่องการประกอบการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ตัวเนี้ย
อื ม ค่ะ
มันก็จะแมทกับกิจกรรมชุมชนพอดี ก็เลยได้โอกาสในการบูรณาการ แหล่งเรียนรู้ก็คือเราประยุกต์ไอเดียของ Living Lab
ค่ะ
โดยให้เด็กมาเสนอโครงการทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนในรูปแบบของ Social Lab
อืม
เขาเด็กเขาจะมาเก็บข้อมูลในพื้นที่เสร็จแล้วก็ออกมาลองมาดีไซน์ที่ว่าเราจะทำในรูปของ business ในชุมชนได้อย่างไรบ้าง อย่างเงี้ยก็คร่าวประมาณนี้ครับ
อืม และสำหรับชุมชนที่นี่เองจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างคะ
พอเราเริ่มระเบิดจากข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชุมชนเขามีโอกาสได้ทำไมครับ เห็นแบบอย่างเฮ้ยบ้านนี้ทำอันนี้มา ยกตัวอย่างเช่นอย่างลุงสมจิตเนี่ย
ค่ะ
พอลุงก็ทำไมครับเขาก็อยู่ตัวในระดับหนึ่งแล้วพอเราเห็นในชุมชนมีกิจกรรมเนี้ยก็เกิดการตื่นตัวบอกเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยผมอยากพัฒนาบ้านผมต่ออย่างล่าสุดเนี่ยก็กำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ลุงเขาก็จะมีภูมิปัญญาเรื่องการทำพวงมโหตรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เคยมาจัดกิจกรรมด้วยก็คืออันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงมหาลัยสยามก็มีเรื่องของการจัดการศึกษาให้เด็กพิการด้วย
อ๋อ
โดยการที่สอนทำพวงมโหตรมาตัดกระดาษแล้วก็ทำพวงมโหตรเป็นช่อครับใช้ตกแต่งในงานต่างๆ
ค่ะ อืม อืม อือฮึก็คือเหมือนได้ส่งเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับนักศึกษาของเราแต่ที่สำคัญเลยก็คือคนในชุมชนได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วตัวนักศึกษาด้วย เพราะคราวนี้ผมมองว่านักศึกษาเนี่ยคือจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเขาเรียนในสถานศึกษาเนี่ยเขาอาจจะได้แค่ head
อา
กับ heart
ค่ะ
แต่ heart เนี่ยก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้ามาชุมชนปุ๊บเป็นไงได้ลงมือทำผมว่ามันก็อาจจะเกิดครบเลย3ส่วน head hand heart
อือฮึ อืม
อย่างทำขนมไทยสนุกปุ๊บเฮ้ยชอบแล้ว ใจมาแล้วแล้วเสร็จแล้วลองทำจริงๆเฮ้ยลองมาออกร้านในชุมชนจริงๆ
ค่ะ
ประยุกต์การประกอบการได้ก็เกิดไอเดียในการต่อยอดเป็นธุรกิจได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงครับ
ค่ะ
learning by doing โอเคครับ
อืมโอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โครงการนี้นะครับมีชื่อว่าโครงการการพัฒนาเชิงสร้างสรรค์และการท่องเที่ยวครับ มีการช่วยพัฒนาชุมชนครับ ในเรื่องด้านต่างๆ เช่น เรื่องสวนผักสวนครัวครับ แล้วก็การท่องเที่ยวครับ ก็คือมีบ้านสวนลุงหนูครับ แล้วก็มีสวนเต้ยครับ แล้วก็ท่าน้ำแล้วก็มีให้อาหารปลาครับ แล้วก็ชมสวนดอกไม้ แล้วชมผู้คนมากมายครับ ผมว่าได้ความรู้หลายอย่างเลยครับ เช่น การปลูกผักปลูกต้นไม้ว่าให้ได้ผลผลิตต่ออย่างไร ในการที่ว่า เราจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและในใช้ที่อื่นๆ แล้วเรานำสามารถไปบอกกับคนอื่นได้ครับ
นอกจากโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในชุมชนเลิศสุขสมที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสยามได้ดำเนินโครงการในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งโครงการที่มีการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ของชุมชนมาพัฒนาต่อยอดสร้างมูลค่าก่อเกิดรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนเป็นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในชุมชนตนเองนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าการพัฒนาจานเตยหอมชุมชนเลิศสุขสมค่ะ
ชุมชนเลิศสุขสมนะครับ มีการปลูกเตยหอมนะครับจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการ ตัด ใบเตยหอมเนี่ยไปขายแล้วก็ ใช้ใบเตยหอมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ต่างๆเช่นทำพุ่มโมบายทำช่อดอกไม้ทำสบู่ทำน้ำเตยหอมการที่ แปรรูปหรือการตัดเตยไปขายเหล่านี้ก็จะมีเศษเตยนะเหลือทิ้งจำนวนมากนะครับในแต่ละปีทางสมาชิกของชุมชนนะร่วมกับทางมหาวิทยาลัยสยามได้ร่วมกันพัฒนานะตัวเศษ เตยหอมเนี่ยนะครับเอามา ใช้ประโยชน์นะสร้างมูลค่าเพิ่ม ได้อย่างไรนะครับโดยปกติแล้วทาง มหาวิทยาลัยสยามนะลงชุมชนนะครับมีการพูดคุยกับชุมชนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นพันธกิจหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับท่านอธิการนะครับดร.พรชัยมงคลมนก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณต่างๆนะครับในการที่จะทำงานร่วมกับชุมชนหลังจากที่ เราได้ข้อสรุปร่วมกันว่า เราจะนำเศษใบเตยนะครับที่เหลือทิ้งจำนวนมากเนี่ย มา พัฒนาเป็นจานเตยหอมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไปศึกษาค้นคว้าหาวิธีการที่จะสกัดเฉพาะเยื่อนะจากเศษเตยเพื่อจะมาทำเป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นกระดาษนะครับเอาไป ขึ้นรูปนะครับเพราะฉะนั้นก็กระบวนการก็จะเริ่มจากศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ได้ข้อมูลมาทดลองสกัด นะด้วยวิธีการต่างๆที่เราได้กรรมวิธีนี้แล้วนะครับเราก็ได้ นะร่วมกันคิด ที่จะออกแบบตัว เครื่องขึ้นรูปโดยเครื่องขึ้นรูปนั้นนะจะต้องสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการขึ้นรูปนะครับได้สามารถที่จะตั้งได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลา ในการขึ้นรูปได้ด้วยนะครับนั่นคือเครื่องขึ้นรูปต้นแบบที่เราได้ออกแบบขึ้นนะซึ่งนักศึกษาก็ได้ใช้นะความรู้ที่เรียนมาในมหาวิทยาลัยไม่ใช่เป็นแนวคิดของนักศึกษาอย่างเดียวก็คือร่วมกับชุมชนว่าสร้างเครื่องขึ้นมาแล้วมันต้องสามารถใช้งานได้สะดวกจากนั้นเมื่อเราได้วิธีการในการสกัดเยื่อเตยแล้วเราก็ทดลองขึ้นรูปจากเยื่อเตยที่เราได้สกัดออกมาทำเป็นแผ่น
คือรู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับชุมชนค่ะ เพราะว่าการทำงานนี้ได้เรียนรู้ถึง การร่วมมือกับชุมชน และได้ความรู้เรื่องการออกแบบการขึ้นรูปทำจานเตยหอม ว่าแต่ละขั้นตอนอ่ะ มันจะต้องละเอียดค่ะ ละเอียดและเอาไปขึ้นรูป ความรู้ที่ได้ก็คือ สามารถนำไปปรับใช้ในชุมชนที่เราอยู่ได้ค่ะ คือถ้าชุมชนเราไม่มีเตยหอม เราก็สามารถใช้วัตถุที่ชุมชนเรามี เอามาดัดแปลงทำให้เกิดประโยชน์ และเอามาใช้ในชุมชนของเรา และใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยสยามนอกจากเรื่องคุณภาพการศึกษาที่ต้องให้ความสำคัญแล้ว การส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีกิจกรรมรู้จักการทำงานร่วมกันก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ นับเป็นอีกวิธีการเรียนรู้ที่ยั่งยืนทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัย ชุมชน สังคม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่พร้อมจะเคียงข้างกันไปอย่างมั่นคงตลอดไปค่ะ
ม.สยามจะเข้ามาจัดกิจกรรม มีทั้งนักศึกษานักอาจารย์คณะต่างๆเข้ามาค่ะเริ่มตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่ปี 2556 เราพัฒนาพื้นที่ 1 ปีเต็ม หลังจากนั้นก็เข้ามาทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 56 เป็นต้นมาเราก็จะได้รับการพัฒนาตรงนี้ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ใบเตยตอนนี้กำลังเข้ามาทำเรื่องการท่องเที่ยวค่ะก่อนการพัฒนาชุมชนและสุขสมเนี่ย จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองมากกว่า 90% เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุและก็พวกเด็กจะอยู่บ้านอาชีพในชุมชนเนี่ยจะเป็นการทำสวนเกษตร สวนเกษตรโดยเฉพาะใบเตยก็จะเป็นสินค้าออกของแต่ละบ้านเนี่ยเดือนหนึ่งเขาจะมีรายได้จากการขายใบเตยเนี่ยประมาณ 2-3 หมื่นบาทหลังจากที่มหาวิทยาลัยสยามเข้ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยประชาชนในชุมชนก็ตื่นตัวกันขึ้นมากนะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันมากขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องพื้นที่สวนจากเดิม จะเป็นสวนแบบเก่าๆแต่ตอนนี้พอหลังจากเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่สวนนั้นก็น่าเดินน่ามองสุดท้ายนี้นะชุมชนเลิศสุขสมและคณะกรรมการ ชุมชนก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยสยามที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา ตั้งแต่ปี 2556 เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90% พื้นที่ดีขึ้นมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะมหาวิทยาลัยสยามรวมไปถึงบุคลากรคณาจารย์และก็นักศึกษานับได้ว่าเป็นกลไกสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาชุมชนเลิศสุขสมแห่งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนโดยตรงแล้วนะคะยังเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้เห็นความสำคัญต่อการรับผิดชอบต่อสังคมมีจิตสำนึกในการรักชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติค่ะรวมไปถึงนะคะยังทำให้ตระหนักถึงการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนถือได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่แท้จริงเลยค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะ Chance for Future โอกาสแห่งอนาคต by อวของเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆจากกระทรวงอวมาฝากกันอีกต้องคอยติดตามค่ะแล้วกลับมาพบกันทุกวันพฤหัสบดีเวลา 13:40 น.ถึง 13:55 น.ทางททบ 5 นะคะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ